ในยุคปัจจุบัน ที่เทคโนโลยีก้าวหน้าทันสมัย มนุษย์นั้นต่างมีชีวิตที่แสนสะดวกสบาย เรียกได้ว่าแทบไม่ต้องลุกขึ้นมาทำอะไรกันอีกต่อไปแล้ว นอนเล่นมือถือกันได้ทั้งวัน แต่คุณผู้ฟังเคยตั้งคำถามหรือเปล่าครับว่า ชีวิตคืออะไร หากสมมุติว่าในวันนี้ เราสามารถขึ้นลิฟต์ แทนการปีนเขาได้ แล้วยอดเขาจะยังเป็นสถานที่ที่น่าภาคภูมิใจในการขึ้นไปอยู่อีกไหม พระมัตสึโนะซุนเมียวกล่าวว่า ชีวิตนั้นสถิตอยู่ในเวลาและแรงกายของเรานี่เอง อีกความหมายก็คือการลดทอนเวลา และแรงกายลง ก็เหมือนการลดทอนความสุขของชีวิตลงในเวลาเดียวกัน คุณผู้ฟังลองจินตนาการถึงการดื่มกาแฟในยุคสมัยนี้ดูสิครับ เราก็แค่เอาเมล็ดกาแฟ ใส่ลงไปในเครื่องทำกาแฟ แล้วเราก็ได้กาแฟออกมา มันช่างง่ายดายเสียเหลือเกิน แต่ถ้าเราลองเปลี่ยนวิธีทำกาแฟใหม่ดูล่ะ อันดับแรก ให้เราก้าวเท้าออกไปสู่ธรรมชาติ แล้วค่อยๆเก็บไม้ฟืน ใส่ลงไปในตะกร้า ที่เราสะพายหลังให้เต็ม นำฟืนเหล่านั้นกลับมาที่บ้าน แล้วใช้พวกมันต้มน้ำให้เดือด แล้วบดเมล็ดกาแฟ ในขณะที่มองท้องฟ้าไปด้วย แล้วพลางคิดในใจว่า วันนี้อากาศดีจังเลย คุณผู้ฟังคิดว่ารสชาติกาแฟที่ชงด้วยวิธีนี้ จะน่าอร่อยกว่ากาแฟที่ชงจากเครื่องชงหรือเปล่าครับ ทุกวันนี้พวกเราแทบจะไม่ยอมทำอะไร ที่ทำให้เราเหนื่อย หรือว่าเสียเวลาแบบนั้น กันอีกต่อไปแล้ว เราพยายามใช้แรงและเวลาให้น้อยที่สุด กับทุกๆเรื่อง แต่ความจริงก็คือ หากเราไม่ใช้เวลากับความสุข แล้วเราจะมีความสุขได้อย่างไร นานๆครั้งทำไมไม่ลองใช้วิธี ที่ปราศจากความสะดวกสบาย ในการทำบางสิ่งเพื่อลิ้มรสประสบการณ์บางอย่าง ดูบ้างล่ะครับ ไม่แน่นะครับ บางทีขั้นตอนที่เราลดทอนออกไปนั้น อาจจะแอบแฝงอะไรดีๆ เอาไว้ก็เป็นได้ คุณผู้ฟังกล้าหรือเปล่าครับ กล้าที่จะเสียเวลาเพิ่มขึ้น เพื่อมีความสุข ฝันดีครับ